โอเคครับ พัดลมหมุนนะครับ ก็ลองปรับ speed
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นายคอม DIY เนี่ยจะพามาซ่อมพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับ อาการเสียคือว่าไอ้มอเตอร์ไม่หมุน พัดลมไม่หมุนนะครับ จริงๆเนี่ยมอเตอร์อาจจะไม่เสียนะครับ เรามาดูครับว่ามันเกิดจากอะไร ไปรับชมกันเลยครับ
มาดูกันเลยนะครับ พัดลมไอเย็นที่ผมจะซ่อมในคลิปนี้นะครับ ยี่ห้อมิซูต้านะครับ รุ่น MEC 95 นะครับ ต่อไปก็ให้เราถอดไอแผ่นกรองฝุ่นนะครับ แผ่นฟิลเตอร์ออกนะครับ แล้วก็เอาแผ่นกระจายน้ำไอแผงรังผึ้งออกมานะครับ อันนี้เพื่อนผมมันใจร้อนครับ ถอดไปแล้วครับ <laughs> ก็จะเจอกับมอเตอร์ของพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ สาเหตุของพัดลมไอเย็นเครื่องนี้ที่มันไม่หมุน เกิดจากอะไร นี่แหละครับ ตัวดีเลยครับ <laughs> นี่ มันเป็นรังของแมลงนะครับ ก็คือว่าเวลามอเตอร์เนี่ยมันทำงานนะครับ ใบพัดเนี่ย มันไปคือกับไอรังของแมลงตัวนี้ครับ มาทดสอบพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับเสียบปลั๊กนะครับ ลองกดเปิดดูนะครับว่าไอมอเตอร์เนี่ยมันจะทำงานหรือไม่นะครับ ไอใบพัดลมเนี่ยจะหมุนหรือเปล่านะครับ โอเคครับ พัดลมหมุนนะครับ ก็ลองปรับ speed เทคนิคในการทดสอบพัดลมไอเย็นนะครับ ก็ให้เราทดสอบมอเตอร์ 3 ตัวนะครับ ซึ่งได้แก่ 1. มอเตอร์พัดลม 2. มอเตอร์ปั๊มน้ำ และ 3. มอเตอร์บานสวิงนะครับ หรือมอเตอร์ส่ายนะครับ 3 ตัวนี้มันต้องดี พัดลมไอเย็นจึงทำงานสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ พัดลมไอเย็นเครื่องนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับ หรือใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็กดปุ่ม Super Thanks มาได้นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY ขอตัวลาท่านผู้ชมและเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ